สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอีกละจ้า มื้อนี้ <laughs> มาพ้อกับความสวยความงามยายหนูจ้า มาแล้วจ้า คนถ่ายบ่ต้องเห็นหน้าดอกเนาะจ้า มื้อนี้พามาชมมันดอกไม้ริมทางค่ะพี่น้อง อันนี้คือดอกทองอุไรเนาะจ้า ยายเห็นมันงาม ยายก็สิมาถ่ายฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้อง ลมว้อยว้อยเย็นซวยซวยค่ะ นี่ค่ะ มันสิมีดอกทองอุไรงามงามค่ะพี่น้อง แล้วกัน เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งดอกยี่โถค่ะ ชมบรรยากาศข้างทางค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ข้างทางอยู่แถวใดล่ะ ถ้าเฮาไปทางซ้าย มันสิออกทางอันถนนเลียบทางด่วนค่ะ มันสิไปทางอันอีหยังก่อ ท่าข้ามบ่ หนึ่งมันสิไปทางหนึ่ง มันสิไปทางทุ่งครุเนาะจ้ะ เดี๋ยวอันให้ยายพาชมบรรยากาศกับพี่น้อง บรรยากาศดอกไม้สวยงามริมทางค่ะ มีความสวยความงามค่ะพี่น้อง มันจะมีดอกอันนี้พร้อมด้วยค่ะ ดอกยี่โถ อันต้นนี้บ่ค่อยงามปานใด เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอันต้นงามๆค่ะพี่น้อง ตามกันมาเบิ่งจ้า งามอีหลีเอาหรอค่ะพี่น้อง งามงาม ยายเห็นดอกไม้บ่ได้เด้นี่ <laughs> คนสวยคนงามนะจ๊ะ มันต้องอยู่คู่ดอกไม้สวยๆ พุ้นเด้เพิ่นว่า เอ้ย มาค่ะ มา อาจจะมีเสียงรถนะคะ ลมเย็นสวยสวยค่ะพี่น้อง เสียงดังเลยนะคะ เสียงผู้พากย์กะดังคือกัน <laughs> ผู้พากย์กะเสียงดัง เสียงรถกะดัง เพราะว่ามันเป็นริมทางค่ะ นี่ดอกยี่โถสีชมพู โอ้ย บรรยากาศร่มเย็นสวยสวยค่ะพี่น้อง มันนั่นอาจสิเริ่มเหี่ยวแน่ละล่ะ มันสิไปฝั่งทางอัน อีหยังก็ฝั่งทางอันถนนนั่นสิงาม แต่ว่ายายบ่ออกไปเด้อค่ะ <laughs> รถสิตำดากยาย <laughs> พุ้นเด้เพิ่นว่าตำดากว่าซ่าน นี่นี่นี่ อันนี้ก็งามค่ะ สวยสวยค่ะ สวย พอดียายสิไปทางอันทุ่งครุค่ะ แถวคูสร้าง ก็เลยมาเบิ่งดอกไม้ก่อนนะจ๊ะ พามาเบิ่งดอกไม้ก่อนจ้า โอ้ย ลมเย็นว่อยๆค่ะพี่น้อง เย็นสวยสวย บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศดีค่ะ มื้อนี้อากาศดี อากาศดีค่ะ งามงาม ยายเอื้อมบ่ถึงค่ะ ฉันมีแต่เอื้อมไม่ถึง เพิ่นได้เพิ่นร้องเพลงนำได้นี่ แม่นบ่ล่ะยายเตี้ยค่ะพี่น้องยายเตี้ย เตี้ยอะไรก็เลยบ่ถึง นี่ค่ะ โอ้ยลมวอยวอย เย็นสวยสวยเนาะค่ะเนาะ งามงามดอกไม้สีชมพู นี่ต้นนี่ก็งาม โอ้ยลมเย็นวอยวอยสวยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย มาจ้ะมาชมดอกไม้นำกันค่ะ เบิ่งลมปิวเอาโลดพี่น้อง อากาศดีคักมื้อนี้ อยู่ริมทางนี่ค่ะ ชมดอกไม้ริมทางนะคะ ชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆริมทางค่ะ ลมเย็นสวยสวยผลเบิ่งกล่องยายก็ได้เด้อว่ามันลมเย็นส่ำใด <laughs> ตอนที่ยายถ่ายอยู่นี่โอ้ย เย็นแห้งเย็นดีคักพี่น้องเอ้ยนี่คือดอกยี่โถค่ะ นี่คือดอกยี่โถนะคะ ดอกยี่โถ งามงามมันสิมีหลายสีค่ะพี่น้อง มันสิมีสีออกกันแดงๆนำแต่ว่าต้นสีแดงมันบ่ออกดอกยายก็เลยได้แต่ดอกสีชมพูเนาะจะงามงามค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ นี่บรรยากาศเฮาโอ้ยนี่ก็ดอกทองอุไล งามโพดงามโพดพี่น้องเลย บรรยากาศนี่ ไม่มีใคร แบบว่าบ่มักเนาะ บรรยากาศแนวนี้ยายก็มักงามๆนี่โอ้ยพุ่นนะ ลมเย็นสวยสวย ดีต่อใจค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ <laughs> วันจันทร์สีเหลือง ดีต่อใจค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีความสุขความสุขกับพี่น้องเลย คุณนะ งามค่ะ พระอาทิตย์กะโผล่ขึ้นมานิดนึง อันอิหยังก่อนก้อนเมฆบัง ก้อนเมฆบังพระอาทิตย์ งามค่ะอีหลีอ้อเหรอ มันสิเป็นดอกสีชมพูมันสิเข้ากันดีดีค่ะพี่น้อง สีชมพูสีเหลือง สวยสวยสวยค่ะ นี่มุมนี่มุมมองสวย ย่างแกซ้ำนี่ก็งามละค่ะ งามอีหลีดีต่อใจค่ะพี่น้อง ดีต่อใจดีต่อใจมีความสุข มีความสุขในการชมดอกไม้ เนี่ยสีเหลืองอุ้ยหุยว่าสันว่า งามหลายหม่องอยู่ค่ะ มาชมดอกไม้ค่ะพี่น้องดอกไม้งามๆค่ะ สีชมพูสีเหลืองอ่องตองอยู่ โอ้ยนี่กันนี่เนาะเป็นพวงเป็นช่องามค่ะ งามหลาย งามโพดงามโพ บรรยากาศตอนเช้าๆมีความสุขค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านี่มีความสุขค่ะ มันขึ้นเป็นต้นสูงสูงนี่ เดี๋ยวน้องก็ยายสิพามาเบิ่งทางนี้นะ มันเป็นสวนอยู่นั่น หน้าหมู่บ้านเขาเจ้านี่แหละค่ะยายก็บ่ฮู้ว่าหน้าหมู่บ้านหยังยาย บ่ได้อ่านป้าย <laughs> ยายบ่ได้อ่านป้ายยายพามาชมดอกไม้ เห็นดอกไม้งามบ่ได้เฮาต้องเบิ่งนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะชมบรรยากาศดอกไม้ริมทางค่ะ โอ้ย สวยสวยค่ะลมเย็นมอยมอยค่ะ พี่น้องเอ้ย มาชมดอกไม้นำยายได้จ้า พี่น้อง งามใดงามดีงามโพดงามโพเนาะ โอ้ยโพดโพบักโมบักแตง งามหลายงามหลาย งามเป็นจริงเป็นจัง ข้างนี้มันย้อนแสงบ่ นี่ อันแดดก็บ่ค่อยออกปานใดนะ แต่ว่าก็ พอมีแสงอยู่ค่ะ มองยายอยู่มันสิร่มรื่นนิดนึง งามหลายงามหลายพี่น้อง นี่จะปิดคลิปแล้วนะคะ จะดู <laughs> ยี่โถค่ะยี่โถกับ ทองอุไรค่ะ สีเหลืองนี่แหละค่ะ โอ้ยงามงามพี่น้องงามหลายงามหลายจ้างามงามโพดงามโพดเนาะ จะมันงามคักงามแน่ ไปละจ้า คลิปนี้ก็ได้พาชมบรรยากาศเนาะค่ะพาชมบรรยากาศดอกไม้สวยงามยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง ไปละจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ